สวัสดีครับสมิธครับวันนี้แนะนำสินค้าตัวหนึ่งครับเป็นตัว เครื่องวัดความชื้นนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน9โวลต์1ก้อนนะครับลักษณะของมันก็คือจะเป็น เหล็กแหลมๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับเวลาวัดนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เอาใช้เหล็กตัวนี้ไปสัมผัสนะครับ เช่นเห็นไหมครับ ก็จะมีขึ้นค่าความชื้นนะครับตัวนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับส่วน หนึ่งก็คือตัวที่ใช้กันบ่อยนะครับคือวัดความชื้นผนังปูนนะครับผนังคอนกรีตนะครับเพื่อวัด หน้างานว่ามีความชื้นตรงไหนนะครับมากน้อยเพียงใดนะครับจะได้ใช้วัสดุคอนกรีตหรือว่าสีนะครับให้ตรงกับหน้างานครับสีกันความชื้นสีกันรานะครับ แล้วก็รวมทั้งถึงปูนด้วยนะครับให้ตรงกับชนิดของหน้างานนะครับถ้าบริเวณนั้นมีความชื้นรวมถึงนะครับเอาไปควบคุมสินค้าของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ทำถ่านอัดแท่งนะครับหรือว่าก็เป็นความชื้นกระดาษหรือความชื้นไม้นะครับเพื่อให้ตรงคุณภาพตามที่ท่านต้องการนะครับถ้าท่านต้องการนะครับ ท่านก็สามารถ นะครับโทรมาสั่งซื้อนะครับตามรายละเอียดที่เราให้ไว้นะครับวันนี้นำสินค้าเป็นเท่านี้นะครับจะมีคลิปการแสดงการใช้งานด้านหลังนะครับต่อไปนี้นะครับโอเคถ้าติดสนใจก็สั่งซื้อมานะครับขอบคุณครับวันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้สวัสดีครับอันนี้ผนังคอนกรีตนี้ไม่มีความชื้นนะครับ แต่ว่าตัวบริเวณตรงนี้นะครับมีความชื้นแล้วก็สีลอกนะครับ ลองมาดูความชื้นนะครับ นะครับ ชื้นอย่างแรงเลยนะครับเท่ากับผิวของผมเลยนะครับประมาณ17นะครับ ก็เอาไปใช้วัดความชื้นผนังคอนกรีตได้นะครับผมแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ